พี่น้องคะหอบฝันข้ามฝั่งโขงของน้องหล้าลำละครเพชรลำเพลินนะคะ ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วค่ะพี่น้องเมื่อวันนี้นะคะ วันที่ 18 สิงหาคมเวลา 9 โมง 9 นาฬิกาค่ะพี่น้อง กระแสตอนนี้ก็คือแฟนคลับ FC เข้าไปรับชมกันเยอะมากนะคะ เกือบ 100,000 วิวแล้วค่ะพี่น้องในเวลา 4 ชั่วโมงที่สาวสีดูตอนนี้เนาะและความคิดเห็นค่ะพี่น้องมากถึง 4,500 ความคิดเห็นค่ะพี่น้อง และแฟนคลับ FC นะคะ ต่างไปชื่นชมและเป็นกำลังใจให้น้องหล้าลำละครกันเยอะมากนะคะ และนะคะจาก MV ค่ะพี่น้องเราจะได้เห็นเลยว่า ภาพทุกภาพที่อยู่ใน MV เป็นภาพจริง อย่างที่น้องล่านะคะได้กลับบ้าน ก็เป็นภาพที่น้องล่ากลับบ้าน เอามาลัยนะคะ พี่น้องใส่ในแอปข้าวใหญ่พี่น้องบ้านสาวสีก็เอิญแอปข้าวใหญ่แล้วก็กล่องข้าวใหญ่นะคะ ไปฝากพ่อแม่ อันนี้ทางด้านผู้บริหารนะคะ แล้วก็แม่พรเพชรดีเพชรลำเพลินนะคะ ก็พาน้องไปถึงบ้านของน้องล่าลำละครเลยค่ะ และก็ด้วยย่าสุภาพค่ะที่อยู่ใน MV นะคะ ก็ เหมือนกันกับ ไม่ได้แสดงก็คือเป็นชีวิตจริงเลย เป็นเรื่องที่จริงเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุณย่าสุภาพก็คือเป็นอีกหนึ่งคนค่ะพี่น้องที่ คอยผลักดันน้องล่าลำละครตั้งแต่นะคะ น้องล่าเข้ามาออดิชั่นนะคะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็จะได้เห็นคลิปนะคะ ของคุณย่าอยู่กับน้องล่าลำละครตลอด และคุณย่าสุภาพนะคะ ก็ยังบอกอีกว่ารักเหมือนลูกเหมือนหลานอีกคนนึงนะคะ ก็ถือได้ว่าน้องล่าลำละครนะคะ ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณย่าสุภาพนะคะ ได้คอยช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคะ และทำให้น้องล่าลำละครค่ะ พี่น้องได้มีนะคะซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้เดินตามความฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะพี่น้องสำหรับเพลงของน้องล่าลำละครเพชรลำเพลินนะคะ ก็เป็นเพลงหอบฝันข้ามฝั่งโขงค่ะพี่น้องที่ได้ปล่อยออกมาในวันนี้พร้อม MV ค่ะพี่น้องก็คือ เพลงนี้นะคะปล่อยมาตั้งแต่เวลานะคะ9โมง9นาทีค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่น้อง ยอดวิวนะคะหน้าช่องนะคะ พี่น้องอยู่ที่ 90,000 นะคะ 1,000 นะคะ เมื่อ 4 ชั่วโมงนี้ ตอนที่สาวสีอ่านนี้นะคะ พี่น้องก็คือ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคือตอนเราตัดลงคลิปลงอะไรแล้วอาจจะเป็นเวลาที่ยาวไปกว่านั้น ยอดวิวอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะและสำหรับคอมเมนต์ค่ะก็ 4,500 คอมเมนต์เลยค่ะพี่น้องแฟนคลับ FC นะคะ ต่างไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องล่าลำละครแล้วก็ชื่นชมค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือชื่นชมมากกับเสียง ดนตรีนะคะแล้วก็เสียงที่น้องล่านะคะได้เกริ่นกระมวลนะคะแล้วก็ดนตรีกรกะย่าวดีเนื้อร้องแต่งได้สุดยอดลงตัวสุดๆดังแน่นอนนักร้องสาวแดนดอกจำปาคำล่าเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องเราก็จะได้เห็นค่ะพี่น้อง FC นะคะที่ให้กำลังใจน้องล่าลำละครเยอะมากตั้งแต่วันที่น้องนะคะ ได้เดินตามความฝันค่ะมาที่ฝั่งไทยค่ะอย่างที่เรานะคะก็ได้ ทำข่าวของน้องล่าลำละครไปก็คือกระแสตอบรับของแฟนคลับ FC คือ กระแสตอบรับมาดีมากค่ะพี่น้องและสำหรับน้องล่าลำละครเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกนะคะที่นะคะได้ร่วมกับทางเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องและเพลงนี้ก็สื่อในความเป็นตัวของน้องล่าออกมามากๆค่ะพี่น้องและก่อนหน้านี้ก็ได้ปล่อย teaser ออกมานะคะพี่น้องก็ได้ยอดวิวเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับเพลงหอบฝันข้ามฝั่งโขงนะคะและเพลงนี้ก็ทางด้านเพชรลำเพลินนะคะก็ได้ตั้งใจทำออกมามากๆแล้วก็แฟนคลับ FC ค่ะก็คือเรียกร้องนะคะที่อยากจะฟังเร็วๆนะคะทางด้านผู้บริหารอย่างแม่พรพิรดีนะคะผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะก็ได้ตามใจแฟนคลับเลยค่ะปล่อยวันนี้วันที่18ค่ะสิงหาคมแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะตอนนี้ก็น่าจะถึงแสนวิวแล้วนะคะเพียงเวลา4ชั่วโมงค่ะพี่น้อง สำหรับน้องล่าแล้วก็คือ ปลื้มอะค่ะ ปลื้มใจที่ตัวเองได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว คือน้อง ได้พูดเมื่อคืนนี้ถึงกับเห็นน้ำตาของน้องล่าลำละครค่ะที่ร้องไห้ออกมาด้วยความปลื้มใจเนาะแล้วก็เราได้เห็นใน MV ค่ะก็ได้เห็นในแม่น้องล่าลำละครนะคะได้เหมือนอยู่บ้านแล้วก็เก็บ กระเป๋าเก็บอะไรเก็บเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นภาพจริงนะคะอันนี้เป็นภาพจริง น้องล่าก็ยังบอกอีกค่ะพี่น้องว่าก็ไม่คิดว่าทาง ด้านแม่พรอย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะคะจะได้ถ่ายตรงนี้แล้วก็มาประกอบ MV ได้นะคะพี่น้องแล้วก็ทำให้พอเราได้เห็นไปแล้วมันยิ่งทำให้เราเห็นภาพเลยค่ะว่า กว่าน้องล่าจะ มาเดินตามความฝันได้นะคะก็ต้อง ถึงแม้ว่าน้องจะ เคยมา ไทยหลายครั้งแต่เรานะคะก็อยากจะที่จะ support และก็เป็นกำลังใจให้อยู่ดีนะคะสำหรับแฟนคลับเนาะ และนะคะจาก MV ค่ะพี่น้องเราจะได้เห็นเลยว่า ภาพทุกภาพ ที่อยู่ใน MV เป็นภาพจริง อย่างที่น้องล่านะคะได้กลับบ้าน ก็เป็นภาพที่น้องล่ากลับบ้าน เอามาลัยนะคะ พี่น้องใส่ในแอบข้าวใหญ่พี่น้องบ้านสาวศรีก็เอิ้นแอบข้าวใหญ่แล้วก็กล่องข้าวใหญ่นะคะ ไปฝากพ่อแม่ อันนี้ทางด้านผู้บริหารนะคะ แล้วก็แม่พรเพชรดีเพชรลำเพลินนะคะ ก็พาน้องไปถึงบ้านของน้องล่าลำละครเลยค่ะ และก็ด้วยย่าสุภาพค่ะที่อยู่ใน MV นะคะ ก็ เหมือนกันกับ ไม่ได้แสดงก็คือเป็นชีวิตจริงเลย เป็นเรื่องที่จริงเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุณย่าสุภาพก็คือเป็นอีกหนึ่งคนค่ะพี่น้องที่ คอยผลักดันน้องล่าลำละครตั้งแต่นะคะ น้องล่าเข้ามาออดิชั่นนะคะ ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็จะได้เห็นคลิปนะคะ ของคุณย่าอยู่กับน้องล่าลำละครตลอด และคุณย่าสุภาพนะคะ ก็ยังบอกอีกว่ารักเหมือนลูกเหมือนหลานอีกคนนึงนะคะ ก็ถือได้ว่าน้องล่าลำละครนะคะ ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณย่าสุภาพนะคะ ได้คอยช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคะ และทำให้น้องล่าลำละครค่ะ พี่น้องได้มีนะคะซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้เดินตามความฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับของเพชรลำเพลิน แล้วก็ของน้องล่าลำละครนะคะ ก็อยากดันเพลงนี้ค่ะ พี่น้องให้ได้ยอดวิวเยอะๆ ก็ตั้งไว้ว่าจะให้ถึงยอดวิว 1 ล้านนะคะ ใน 1 วัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แฟนคลับ FC ก็บอกว่าต่อให้จะไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้นะคะ บอกเลยเลยว่าตั้งแต่น้องล่าลำละครเข้ามานะคะทำให้คิวงานของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เพิ่มขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ก็คือคิวงานนะคะ เกิน 200 คิวงานแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ แฟนคลับ FC ของน้องล่าลำละครนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทางฝั่งซ้ายหรือว่าอยู่ตามประเทศต่างๆนะคะ ก็เห็นแฟนคลับ FC ของน้องล่าเยอะมากค่ะ ยังไงก็ตามค่ะพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้น้องล่าลำละครกับเพลงนะคะ เพลงแรกของน้องหอบฝันข้ามฝั่งโขงกันเยอะๆแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปคอมเมนต์กันเยอะๆเพื่อที่จะได้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องล่าลำละครค่ะ พี่น้องก็เพลงนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ได้ใจแฟนคลับ FC มาก เมื่อแม่พรพิรดีนะคะ กระแสน้องล่าลำละครมาแรงปั๊บแม่พรก็จะตีเหล็กตีตอนร้อนๆค่ะ แจ้งให้ทางอาจารย์นะคะซอกับ อาจารย์ซอนะคะ เกษตรวิสัยค่ะ ได้แต่งเพลงให้แล้วก็ให้คือโจทย์เพลงไปเลยนะคะ หอบฝันข้ามฝั่งโขงพออาจารย์ซอได้รับโจทย์ เพิ่นกระจมมาอยากเด้พี่น้องแต่ว่าก็แต่งได้รวดเร็วแล้วก็เพลงนี้ก็คือความหมายดีมากค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังค่ะ ไปฟังกันเยอะๆเลยค่ะ ที่ YouTube นะคะ ช่องเพชรลำเพลินค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องสาวสีกับสิขอลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ